ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil หนึ่งในคำโปรยจากโปสเตอร์หนังหลานม่าที่พูดถึงธีมหลักอย่างครอบครัว ซึ่งเป็นคำโปรยที่บอกเล่าเนื้อหาของภาพยนตร์ ว่าเราสามารถคาดหวังอะไรได้จากหนังเรื่องนี้ได้บ้าง และต้องบอกว่ามันต้องลุ้นอะไรให้มาก เพราะหนังทำถึงได้สมกับคำโปรยที่ใส่ไว้เลย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นปีที่ค่ายหนังอารมณ์ดีอย่าง GDH ค่อนข้างเจอกระแสแง่ลบอยู่บ่อยครั้ง เพราะคนดูมักจะพูดถึงกันที่ GDH มักจะเริ่มตันๆ และพยายามพาตัวเองไปเจาะกลุ่มวัยรุ่นเกินไป จนหลายครั้งคนดูกลุ่มอื่นก็เข้าไม่ถึงหนังเหล่านั้น แม้ว่าหนังในช่วงหลังๆ จะมี message ดีๆที่ซ่อนไว้ แต่ก็ยังถือว่าโดนค่อนขอดจากกลุ่มคนดูอยู่ตลอด ดังนั้นแล้วหลานม่าจึงเป็นการที่ GDH เลือกเปลี่ยนมาโฟกัสกับกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้น ก็คือกลุ่มครอบครัว ซึ่งนับเป็นแนวทางที่พวกเขาถนัดตั้งแต่ยังชื่อ GTH ซึ่งเนื้อหาของหนังได้เล่าถึงเอมที่แสดงโดยบิลกิน เด็กหนุ่มที่ชีวิตไม่เอาเอา วันหนึ่งเขาพบว่าลูกพี่ลูกน้องของตนอย่างมุ้ยที่แสดงโดยตูต้นตะวัน ได้รับมรดกก้อนใหญ่เป็นบ้านราคา 10 ล้านบาทจากอากง นั่นทำให้เอมจึงคิดแผนการได้ว่า เขาเองก็จะกลับไปดูแลอาม่าของตนเพื่อหวังจะได้มรดกก้อนโตบ้าง แต่เรื่องกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย เพราะอาม่านั้นเป็นคนที่เรียกได้ว่าดื้อรั้นและไม่ฟังใคร นั่นทำให้เอ็มต้องพยายามทำลายกำแพงที่อาม่าตั้งไว้ เพื่อให้ตนได้กลายเป็นที่หนึ่งของใจอาม่าในช่วงบั้นปลายชีวิต และหลังสิ้นประโยชน์ของมุ้ยในตอนต้นเรื่อง หนังก็เหมือนสับสวิตช์เดินเข้าหาความสนุกอย่างรวดเร็ว นั่นทำให้ครึ่งแรกของหนังเรื่องหลานม่าจะมีมวลอารมณ์ที่ผสมไปด้วยความโรแมนติกคอมเมดี้อยู่สูง ทว่าสิ่งที่เรากำลังดูคือไม่ใช่หนุ่มสาวจีบกัน แต่เป็นหลานชายหัวดื้อที่กำลังตามจีบอาม่าปากแข็ง ด้วยจุดประสงค์แอบแฝง แม้เราจะรู้ว่าสิ่งที่เอ็มกำลังทำนั้นมันผิด แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเอาใจช่วยให้เอ็มได้กลายเป็นหลานรักของอาม่า การค่อยๆหยอดปมปัญหาและสร้างสะพานของความสัมพันธ์ทำให้ตัวละครนั้นพัฒนาขับเคลื่อนไปในแง่บวก เราจะเห็นได้ว่าพวกเขาทุกคนล้วนมีปัญหาและมีความผิดบาปในใจ ทว่าในตอนท้ายทุกคนก็ได้รับผลของการกระทำนั้น จนได้เรียนรู้และมองข้ามความผิดของอีกฝ่าย ซึ่งนับว่าหนังได้พาเราไปถึงจุดที่อบอวลด้วยความสุข แม้กระทั่งฉากเรียกน้ำตาที่เราไม่ได้ร้องไห้เพราะความเศร้า แต่กลับร้องไห้เพราะความปิติและอิ่มเอม ซึ่งการที่หนังอบอวลไปด้วยความสุขตลอดเรื่องนี่แหละ นับเป็นอีกหนึ่งความสวยงามของหลานม่าที่เรียกได้ว่าทัดใจคนดูทุกคน และสิ่งหนึ่งที่ต้องชมเลยคือบทเอม เพราะบิลกินสามารถ balance น้ำหนักของตัวละครเอมได้ดีมาก มีทั้งความกวนและความน่ารักน่าชังในเวลาเดียวกัน ทว่าความยากคือหากนักแสดง balance อารมณ์ของตัวละครเอมได้ไม่ดี เอมจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่คนดูเกลียดสุดๆ อันเนื่องมาจากการกระทำของเขาเอง ทว่าจุดนี้ถือว่าบิลกินทำได้ดีทีเดียว เพราะมิติตัวละครที่เขาสร้างมาสามารถแบกเรื่องราวไว้ได้อยู่หมัด ส่วนในฝั่งของอาม่าที่นำแสดงโดยอุษาเสมคำ แม้ว่าท่านจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ แต่ก็ถือว่าสอบผ่านสำหรับการแสดงเรื่องแรก ซึ่งการที่เราเห็นคุณอุษาในหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรก ยิ่งทำให้เราเชื่อในตัวละครได้สนิทใจมากกว่าเดิม จนในเวลา 2 ชั่วโมงนี้ เธอกลายเป็นเสมือนญาติผู้ใหญ่อีกคนของคนดูโดยไม่รู้ตัว นอกจากครอบครัวของเอมแล้ว อีกหนึ่งตัวละครที่เราชอบเป็นการส่วนตัวคือมุ้ย ลูกพี่ลูกน้องที่เป็นต้นตอให้เอมเริ่มกลับมาหาอาม่า ถึงแม้ว่ามุ้ยจะเป็นตัวละครที่ airtime น้อย แต่ในทุกฉากที่เธอออกมาก็แสดงให้เห็นถึงความฉลาด เจ้าเล่ห์และน่ารัก เพราะแม้ว่ามุ้ยจะเป็นตัวละครที่เทาๆ แต่บทก็ทำให้เห็นถึงด้านที่ดีของตัวละครนี้ ยิ่งการที่ได้ตูมาแสดงนั้นก็ทำให้ทุกฉากที่มุ้ยออกมาสะกดสายตาทุกจุด เรียกได้ว่าสมบทในจุดที่พอเหมาะเป็นอย่างมาก ถ้าให้อธิบายว่าหนังหลานม่าจะมี mood คล้ายๆกับหนังประเภทไหนบ้าง เราคงพูดได้ว่าหนังเรื่องนี้มีความคล้ายกับหนังรักญี่ปุ่น เพราะมีการใช้ความดราม่ามาผสม comedy ค่อยๆไล่จังหวะทางอารมณ์ที่สูง เพื่อปูไปสู่ไคลแม็กซ์ของพระนางที่กระแทกน้ำตาร่วงนั้น ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่น่าจับตามองของ GDH เลยทีเดียว ด้วยความที่หลานม่าเป็นหนังที่ตลบอบอวลด้วยมวลความสุข ต่อให้คนที่ไม่ได้มีเชื้อสายจีนก็สามารถอินกับเรื่องราวนี้ได้ เพราะหนังได้พูดถึงประเด็นร่วมของมนุษย์ทุกคนอย่างครอบครัว และผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มที่คนไทยเราเติบโตมาด้วยกัน ฉะนั้นแล้วหนังจึงทำงานกับคนดูมหาศาล เรียกได้ว่ามาในจังหวะที่ถูกต้อง เพราะทำให้เราได้นึกถึงคนที่จากไป และอยากกลับไปกอดคนที่ยังอยู่ แต่เมื่อมองดูจริงๆแล้ว หลานม่าก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย ทว่าความดีของหนังเรื่องนี้คือ มันสามารถทำตามความหวังที่คนดูต้องการได้ครบ ทุกอย่างในหนังถูกเรียบเรียงออกมาได้ถูกจังหวะ ถูกที่ถูกเวลา และพาเราไปถึงจุดที่ต้องชมว่าทำถึงมากๆ จนอาจเรียกได้ว่านี่คือหนังคืนฟอร์มของ GDH ในรอบหลายปี ซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าหลานม่าจะถูกพูดถึงไปอีกหลายปีอย่างแน่นอน ในฐานะภาพยนตร์ครอบครัวที่ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนดูทุกคน เพราะหลานม่าจะเป็นความทรงจำที่ยังคงอยู่ตลอดไป ดังเช่นเพลงประกอบของหนังที่ชื่อสวยงามเสมอ